สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Variety ตำนานเทพกู้จักรวาล เนื้อหานำมาจากนิยาย เรามารับชมได้เลย ตอนที่ 65 กลิ่นหอมหวานของโบตั๋น แย่ละตราขุนนางชั้นสี่ของข้า ฉินเฟยเย่สีหน้าแปรเปลี่ยนบิดเบี้ยว และรีบตบหาข้าวของตามเอวของเขา ตราขุนนางชั้นสี่ที่เขาห้อยไว้ข้างเอว หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทำเหงื่อเย็นไหลโสมหน้าผาก การทำตราขุนนางหายไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่ในเมื่อเขาเป็นลูกศิษย์ของท่านราชครู ก็ยังพอระงับเรื่องราวไม่ให้ขยายวงได้ แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนหัวลุกยิ่งกว่านั้นก็คือ เขาไม่รู้ตัวเลยว่าชายเป๋ผู้นั้นขโมยตราขุนนางเอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่ และหากว่าชายเป๋มิได้แค่ขโมยตรา แต่ใช้มีดเสียบหัวใจเขาแทน เขาตัวสั่นเทาจากความคิดนั้น ใบหน้าของคุณชายเจ็ดกลับกลายเป็นแดงฉาน จากความอับอาย เขากอดหน้าอกของตัวเองแน่น และส่งนางกำนัลรับใช้ในวังให้เข้ามาล้อมรอบเขาไว้ มิให้ใครเข้าใกล้ได้ เมื่อเฒ่าเป๋ลักเล็กขโมยของจากเนื้อตัวของเขา เฒ่าเป๋ก็พบว่าเขาที่แท้ก็คือเด็กสาว เมื่อขโมยได้เสื้อชั้นในผู้หญิงไป เฒ่าเป๋ถือว่าการแตะเนื้อต้องตัวสตรี ระหว่างที่เขาลักขโมยนั้นเป็นข้อห้ามถือสา นั่นจึงเป็นเหตุให้เขาชะงักจนเปิดช่องว่าง และฉินเฟยเย่ก็ใช้ช่องว่างนั้นโจมตีเขา ทำให้เขามีโอกาสเพียงแค่หลบหนีออกไปเท่านั้น ชายขาเดียวผู้นี้คือโจรเทวะที่ลอบย่องเบาเข้าไปในราชวังจักรพรรดิเพื่อขโมยห่วงหยกจักรพรรดิจอมโจรขโมยสวรรค์ ฉินเฟยเย่ระงับความตระหนกในใจ เมื่อเห็นว่าคุณชายเจ็ดยังอยู่ครบ 32 เขาก็ปล่อยลมถอนใจด้วยความโล่งอก คุณชายต้องตระหนกแล้ว เพราะข้าไร้ความสามารถ กูลี่หนวนในน้ำแข็งลึกลับยิ่งแตกตื่นกว่า ชายขาเดียวผู้นั้น ถึงกับสามารถหยิบฉวยเอาฝักกระบี่ผู้พิทักษ์ยาวไปจากร่างของเขา ไม่เพียงเท่านั้นธงดำในมือเขาอีกข้างยังถูกชายขาเดียวนั่นขโมยไปอีก ถูกผนึกไว้ในน้ำแข็งลึกลับ เขารู้ดีว่าน้ำแข็งลึกลับนี้แข็งแกร่งและเยือกเย็นเพียงใด แม้แต่ยอดฝีมือระดับเขายังถูกแช่เอาไว้ และไม่อาจหลบหนีไปได้ เมื่อฉินมู่หลอกตุนกระบี่ของเขา เขารีดเร้นพลังปราณจนหมดตัวเพียงเพื่อส่งกระบี่ผู้พิทักษ์ยาวออกจากน้ำแข็งลึกลับ แต่ทว่าชายขาพิการผู้นี้กลับหยิบฉวยสิ่งของโดยแผ่วเบา โดยไม่สนใจน้ำแข็งลึกลับ ราวกับว่าเป็นมือปีศาจที่กวาดเอาฝักกระบี่และธงของเขาไป ใต้เท้ากูชายขาเดียวผู้นี้เคยลอบเข้าไปในวังหลวง และบุกรุกคลังสมบัติของจักรวรรดิภายใต้จมูกของยอดยุทธนับไม่ถ้วน ซ้ำยังมีกับดักจำนวนไร้ประมาณในคลังสมบัติ ขณะนี้เขายังคงขโมยห่วงหยกจักรพรรดิไปได้ โดยไม่มีผู้ใดสามารถหยุดยั้ง ฉินเฟยเย่กล่าวต่อ โชคยังดีที่ท่านราชครูขัดขวางเขาไว้ และตัดขาเทวะเขาไปได้ข้างหนึ่ง แต่กระนั้นท่านราชครูก็มิอาจยับยั้งเขาไม่ให้หลบหนีไป พร้อมกับห่วงหยกจักรพรรดิได้ สุดท้ายเขาก็หายไปโดยไร้ร่องรอย กูลี่หนวนช็อกจนพูดไม่ออก สักพักเขาจึงได้สติแล้วเอ่ยถาม ขนาดขาขาดไปข้างหนึ่ง เขายังหนีหายไปโดยไร้ร่องรอยได้อีก ความสามารถเยี่ยงนี้เพราะเขาใช้มือเทวะหรือขาเทวะ ทันใดนั้นเสียงสัตว์ยักษ์ก็ดังก้องมาจากทางหน้าเรือ ฉินเฟยเย่ตื่นตระหนกและรีบวิ่งรีบไปทางหัวเรือ ม่านตาเขารีหดอย่างไม่อาจควบคุมได้ เมื่อเขาเห็นใยแมงมุมขึงกางขวางทางเดินเรือเอาไว้ระเกะระกะไปในคุ้งน้ำเป็น10 ลี้ สัตว์ยักษ์ซึ่งกำลังลากเรืออยู่ ชนเข้าไปติดกับใยแมงมุมจนสลัดไม่หลุด ไม่ว่ามันจะดิ้นรนมากแค่ไหน แม่น้ำพลักแยกปริออกเห็นแมงมุมตัวมโหฬารปีนไต่ออกมาจากใต้แม่น้ำลากสัตว์ยักษ์ที่ติดอยู่บนใยของมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ระหว่างที่ปากมันพ่นใยเสริมเข้าไปอีก จนกระทั่งมันฝังเขี้ยวลงไปในร่างสัตว์ยักษ์ลากเรือได้ในที่สุด ทหารจำนวนมากพยายามใช้ปราณคุมกระบี่บิน และใช้วิชาเทวะต่างๆ เพื่อโจมตีแมงมุม แต่ไม่อาจบีบให้มันล่าถอยไปได้ กระทั่งใยสักเส้นก็ยังตัดไม่ขาด ไม่นานนักสัตว์ยักษ์นั้นก็ตัวสั่นเทิ้ม ร่างของมันแห้งเหี่ยวจนเหลือแต่หนังว่างเปล่า ชินเฟยเย่ก็ตัวสั่นไม่แพ้กัน กระทั่งมือเขาที่กุมกระบี่วิเศษอยู่ก็สั่นเทาไม่หยุด เขาอยากจะฟันไอ้แมงมุมนี่ให้ตายตายไป แต่ไม่กล้าแม้แต่จะกระดิกตัว เขาเห็นนักปรุงยาในชุดเขียว ยืนถือตะกร้ายาอยู่บนฝั่งน้ำ นักปรุงยาผู้นั้นดูธรรมดาสามัญ แต่โฉมหน้าของเขาถูกทำลายจนมองไม่ออกว่าไหนปากไหนจมูก ทำให้ดูชั่วร้ายอัปลักษณ์ นักปรุงยาโบกมือของเขา จากนั้นแมงมุมยักษ์ก็เริ่มม้วนดึงใยของมันเก็บคืน จากนั้นมันก็ไต่ไปตามใยจนกระทั่งคืบคลานไปหานักปรุงยา ร่างของมันย่อเล็กลงเรื่อยๆ จนกระทั่งมันหดลงเหลือเพียงจุดเล็กๆ มุดหายเข้าไปในตะกร้ายาในมือเขา เมื่อไม่มีใยแมงมุมขวางกั้นแล้ว เรือก็ล่องลงไปตามน้ำเช่นเดิม ชินเฟยเย่ได้ยินเสียงเบาบางล่องลอยมาข้างหูของเขา บอกราชครูให้เลิกล้มความตั้งใจที่จะมารังควานแดนโบราณวินาศ ระวังตัวอย่าเผลอตอแยพวกเราผู้เฒ่าพิการชราเข้าล่ะ เสียงของกูลี่หนวนสั่นสะท้านมาจากภายในแท่งน้ำแข็งลึกลับ นั่นคือราชาพิษ ชินเฟยเย่พยายามระงับหัวใจที่เต้นแทบหลุดจากอกของตนเองแล้วกล่าว ทหารทุกนายรับคำสั่ง ยกใบพายขึ้นแล้วพายกลับไปจักรวรรดิสันตินิรันดร หลังจากแล่นไปได้สัก2-3 ลี้ ทหารนายหนึ่งก็ร้องตะโกนขึ้นมาด้วยเสียงสั่น ท่านแม่ทัพฉินมีคนอยู่บนแม่น้ำ ฉินเฟยเย่กัดฟันกรอด หน้าเขาดำคร่ำเครียดราวกับถ่าน มารปีศาจที่ไหนบังอาจขวางเรือข้า พวกมันคิดว่าข้ารังแกง่ายนักหรือไง ชนมันให้ตาย กล่าวได้ครึ่งประโยค เขาก็พบว่าชายที่อยู่บนแม่น้ำมีเพียงร่างครึ่งท่อนบน ไม่รู้ว่าใครตัดฟันครึ่งท่อนล่างของเขา ชายประหลาดผู้นั้นถือมีดใหญ่โต หน้าตาพิลึก ขณะที่ตั้งตัวนิ่งอยู่บนแก่งหิน และทันใดนั้นแสงมีดก็ฉีกทิ้งท้องฟ้าสะเทือนพสุธา ฉินเฟยเย่มองขึ้นไปเบื้องบนก็เห็นมวลหมู่เมฆถูกผ่าออกเป็นสองเสี่ยงจากรังสีมีดนี้ รังสีมีดฟาดลงมา ฟันพุ่งใส่เรือสำเภาทันใด มวลน้ำในแม่น้ำหยงแยกออกเป็นสองเสี่ยงด้วยมีดเดียว สมบัติเทวะเจ็ดดาวปลุกพลัง ฉินเฟยเย่ตะโกนคอเป็นเอ็น สมบัติเทวะในร่างของเขาเปิดออกทีละอันทีละอัน ทำให้ปราณชีวิตอันกร้าวแกร่งของเขาพวยพุ่งออกมาเป็นมังกรยักษ์สองตัวขนาบสองข้างเรือ ยกเรือย้ายไปข้างๆระยะไกล150 วา แสงมีดเฉียดข้างลำเรือมันยังคงแหวกผ่าแม่น้ำต่อไป และสิ้นสุดลงเมื่อชายประหลาดผู้นั้นเก็บมีดไว้คืนที่กลางหลังของเขา ฮิฮิสู้กับศิษย์ของราชครูนี่ไม่สนุกสักติด ถ้าได้ปะทะกับราชครูก็ว่าไปอย่าง ชายประหลาดบนแก่งหินกลางน้ำเก็บมีดของเขาใช้มือยันแก่งหินนั้นผลักร่างให้ลอยและเลี้ยวขึ้นสู่ท้องฟ้า ห่อหายไปโดยไร้ร่องรอย ฉินเฟยเย่พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะบังคับขาเขาไม่ให้สั่น และตะโกนบังคับเรือให้ดี บังคับเรือให้ดีเสียงของเขาสั่นเทิ้มจนแม้กระทั่งเขาเองก็แทบไม่ได้ยินว่าตนเองกำลังพูดอะไรเขาทรุดตัวลงไปนั่งเพื่อสงบสติอารมณ์แต่กระนั้นห้วงคิดของเขาก็ยังปั่นป่วนเหมือนพายุ กูลี่หนวนกลัวแทบตายเสียยิ่งกว่าเขาเสียงของกูลี่หนวนสั่นสะท้านดาบสวรรค์นั่นมันดาบสวรรค์ที่เคยยกดาบชี้ฟ้าท้าทายสวรรค์ และตกตายในน้ำมือของเทพเจ้าที่แท้เขายังมีชีวิตอยู่ สีหน้าของฉินเฟยเย่ไม่อาจสงบระงับได้อีกต่อไป ทำไมหมู่บ้านเล็กๆรกร้างในแดนโบราณวินาศแบบนี้ถึงมีแต่ปีศาจเฒ่าซุ่มซ่อนอยู่ทวนเทวะดาบสวรรค์โจรเทวะราชาพิษ นอกจากคนพวกนี้แล้วจะยังมียอดฝีมือที่ไหนเร้นกายในหมู่บ้านอยู่อีกหรือไม่ เขาหันไปมองแผนที่ภูมิประเทศของแดนโบราณวินาศจากนั้นก็ถอนหายใจโล่งอกเมื่อแผนที่ที่เขาอุทิศหยาดเหงื่อแรงงานจะทำมันขึ้นมายังอยู่ดีบนเรือผู้คนไร้กาจพวกนั้นไม่ได้ทำลายแผนที่ภูมิประเทศแม่น้ำยง ไม่ใช่แล้วทันใดนั้นเขาก็ตื่นรู้ขึ้นมาผู้คนไร้กาจเหล่านั้นไม่ทำลายแผนที่ภูมิประเทศแม่น้ำยง มิใช่เพราะพวกเขาทำไม่ได้แต่เพราะมันไม่ได้อยู่ในสายตาพวกเขา ปีศาจเฒ่าพวกนั้นมั่นใจว่าแม้เขาจะนำแผนที่ภูมิประเทศกลับไปได้ ราชครูก็ไม่กล้าเข้ามาในแดนโบราณวินาศ ทำไมพวกเขาไม่สังหารพวกเราคุณชายเจ็ดที่แต่งตัวแบบเด็กผู้ชายเอ่ยถาม พวกเขาคงไม่คิดว่าเรามีค่าคู่ควรพอให้ลงมือฉินเฟยเย่ตอบอย่างระทดระท้อพวกเขาไม่คิดจะสังหารพวกเราให้เสียมือเพราะความสามารถของพวกเราต่ำต้อยเกินจะอยู่ในสายตา ใจของเขาขมขื่นในฐานะศิษย์ของท่านราชครูเขารู้สึกว่าตนสูงส่งเหนือใครมาตลอดชื่อเสียงเขาก็สูงล้ำโด่งดังไปทั่วทุกวงสังคม เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะพบพานกับยอดยุทธฝีมือเซียนจำนวนมากมายขนาดนี้เพียงการเดินทางหนเดียวมายังแดนโบราณวินาศความยโสลำพองที่เขาเคยมีมาปนปี้แทบไม่เหลือ ตอนแรกที่เขาพบพานเฒ่าบอดเขายังพอมีความหยิ่งลำพองในตัวอยู่ แม้ว่าจะตกตะลึงกับมหาธนุภาพของเฒ่าบอดแต่ความถือตัวมั่นใจของเขาก็ยังไม่จางหายแต่ทว่าเมื่อเขาพบพานเฒ่าเป๋ผู้ไร้ร่องรอย นักปรุงยาผู้เยียบเย็นคนแล่เนื้อผู้เถื่อนร้าย ความถือตัวมั่นใจของเขาก็หายวับไปเป็นจุนจากความแตกตื่นที่เขาได้รับอย่างต่อเนื่องทิ้งไว้ก็แต่ความหวาดกลัว ไม่มีสิ่งใดที่หยุดยั้งท่านราชครูได้ไม่มีสิ่งใดที่ทำลายขวัญท่านราชครูได้ เมื่อฉินเฟยเย่นึกถึงอาจารย์ของเขา ราชครูสันตินิรันดร ความกระสับกระส่ายใจของตนก็ลดทอนลง สายตาของเขาเข้มขึ้นเมื่อเขาพึมพำกับตนเอง หากพวกตาแก่ในแดนโบราณวินาศหมายจะเป็นตั๊กแตนขวางรถ พวกเขาก็จะต้องแหลกเละตายอย่างน่าสังเวช เรือสำเภาล่องลงไปตามน้ำ ทันใดนั้นฉินเฟยเย่ก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า ที่เวิ้งน้ำนี้ก่อนหน้ายังมีเกาะสูงลิ่วกลางน้ำ อันมีวัดโบราณตั้งอยู่บนยอด แต่ขณะนี้ทั้งเกาะตะปูนั้นกลับหายสาบสูญไปไม่เหลือซาก ตอนที่เห็นครั้งแรกเขาก็รู้สึกว่าวัดนั่นมีอะไรแปลกๆ แต่ไม่ได้เข้าไปตรวจสอบ อย่างไรก็ดีเขาได้ทำเครื่องหมายไว้บนแผนที่ แต่ไม่คิดเลยว่าเพียงแค่ขากลับวัดนี้ก็หายไปเสียแล้ว เนตรปลุกพลัง ฉินเฟยเย่คำรามเสียงต่ำ และเปล่งแสงออกจากดวงตา เมื่อมองลงไปในน้ำเขาก็อึ้งไป เกาะตะปูยังคงอยู่ที่นี่ แต่มันถูกฤทธานุภาพของอะไรบางอย่างกดมันจนตอกปักจมลงไป และวัดโบราณก็อยู่ใต้น้ำนั้น แดนโบราณวินาศ เขาสงบใจลงและสั่งให้เหล่าทหารเร่งใช้ปราณชีวิตพายเรือให้เร็วขึ้น เพื่อที่จะออกจากสถานที่ผีสางแห่งนี้ให้เร็วที่สุด ไม่นานหลังจากที่พวกเขาพายเรือจากไป แม่น้ำก็แยกปริออกและพุทธรูปทองแดงก็ผุดโผล่ขึ้นมาจากน้ำ พร้อมกับโซ่อันมัดพันอยู่รอบๆตัวเขา แม้ว่าพุทธรูปทองแดงจะหนักเป็นตันๆ แต่เมื่อมันเหยียบผิวน้ำยืนอยู่ ก็ดูเหมือนว่ามันเบาเท่าขนนก พวกปีศาจเฒ่าหมู่บ้านพิการชราแข็งแกร่งขนาดนี้เชียว จะจัดการพวกเขาคงไม่ง่ายนัก พุทธรูปทองแดงมองไปยังทิศทางหมู่บ้านพิการชรา ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายกำลังไปยังขาของเขา วิ่งขึ้นฝั่งและยังคงวิ่งต่อไปเรื่อยๆ ขโมยกุศลผลบุญของข้า ข้าตามกัดไม่ปล่อยแน่ แต่ในเมื่อราชครูสันตินิรันดร เริ่มจะอยู่ไม่สุขและหมายจะเข้ามาในแดนโบราณวินาศ ข้าก็จะปล่อยให้สุนัขพวกนี้กัดกันไปก่อน ไว้เมื่อพวกมันต่อสู้ดูเดือดล้มตายกันเมื่อไหร่ วัดฟ้าคำรามของข้าก็จะเข้ามาฉุยพุงปลามันเสีย ในหมู่บ้านพิการชรา ฉินมู่พบกับเฒ่าเป๋ที่เดินเข้ามาหา และโยนของบางอย่างให้เขา ฉินมู่เอื้อมมือรับไว้และพบว่ามันคือฝักกระบี่ของกระบี่ผู้พิทักษ์ยาว ฉินมู่ยืนงงเต็กไปครู่หนึ่ง และกำลังจะอ้าปากถามว่าเฒ่าเป๋ได้สิ่งนี้มาจากที่ไหน แต่เฒ่าเป๋ก็ยัดของอีกอย่างลงในอกเสื้อฉินมู่เสียก่อน ฉินมู่ดึงมันออกมาแล้วเพ่งพิศ มันคือผ้าสีขาวครีมที่ปักลายดอกโบตั๋นไว้3ดอก มันยาวประมาณ1คืบ และมีเชือกคาดทำจากริบบิ้นทั้งยังมีกลิ่นหอมหวาน ท่านปู่เป๋นี่คืออะไรหรือ ฉินมู่ถามอย่างฉงน รอยยิ้มบนใบหน้าเฒ่าเป๋ฝืดค้างทันที ก่อนเขาตอบไปส่ง ผ้าเช็ดเหงื่อ ไว้เช็ดเหงื่อตอนเจ้าทำงานหนักไง ซวยจริงๆทำไมข้าต้องไปแต่โดนของอะไรแบบนี้ด้วย แต่มันหนึ่งที่โชคร้ายไป3 ปี ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า